Dolphin X10 จ่ายเพิ่ม140,000ได้ออปชั่นอะไรเพิ่มบ้างมาดูกัน ได้ระยะทางเพิ่มขึ้นจากรุ่น standard ถึง 80 กิโลเมตร ด้วยความจุแบตเตอรี่ 60.48 กิโลวัตต์ และยังรองรับ DC Fast Charge ได้มากถึง 80 กิโลวัตต์อาวและรุ่น X10 ยังทำพละกำลังได้ถึง 201 แรงม้า แรงบิด 310 นิวตันเมตร อัตราเร่ง0ถึง100 เพียง 7 วินาที และยังได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อมระบบระบายอากาศเบาะกระจกปรับไฟฟ้า 4 บานแบบ one touch พร้อมระบบป้องกันการหนีบ และรุ่น X10 ยังมีแท่นชาร์จมือถือแบบไร้สาย หลังคาแก้วแบบพาโนรามิกพร้อมม่านไฟฟ้า และรุ่น X10 จะได้สีตัวถังเป็นแบบ two-tone และยังได้ขนาดล้อแม็กถึง 17 นิ้ว ออปชั่นทั้งหมดนี้ราคาเพียง 799,900 บาท รถมีจำนวนจำกัดนะคะ สามารถชมรถจริงและนัดหมายทดลองขับได้ที่ BYD Hiclass สาขากาญจนาภิเษกอยู่ใกล้เดอะมอลล์บางแค โทร 02-454-8545 แล้วพบกันนะคะ